สวัสดีครับผมนายธราภพวีรประทีปผู้อำนวยการโรงเรียนนาด้วงวิทยาอำเภอนาด้วงจังหวัดเลยสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูนะครับ ซึ่งวันนี้ทางโรงเรียนนาด้วงวิทยาได้จัดกิจกรรม Open House เปิดบ้านวิชาการนักเรียนเทาทอง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งในการจัดกิจกรรมนี้ได้รับความสนับสนุนจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเลยหนองบัวลำพูโดยท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่ท่านณัฐพงษ์ดวงเท้าเศษได้ให้เกียรติเดินทางมาเป็นประธานในพิธีเปิดในวันนี้
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง go!
กิจกรรมในวันนี้มีโรงเรียนเครือข่าย ในกลุ่มอำเภอนาด้วงทั้งหมด สิบ โรงเรียนด้วยกันแล้วก็มหาลัยราชภัฏเลยทั้ง ห้า คณะได้มาออกบูธแสดงกิจกรรมพร้อมบริษัท True Corporation และก็ทางโรงพยาบาล นาด้วงนะครับได้มากิจกรรมให้กับจัดกิจกรรมให้กับลูกๆนักเรียนไม่ว่าจะเป็นทั้งโรงเรียนมัธยมทั้งชั้นตั้งแต่นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกและก็ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หกกิจกรรมมีหลากหลายครับไม่ว่าจะเป็นการแสดงดนตรีโฟกซองนะครับการประกวด การแข่งพีไฟการแข่งขันฟุตซอลฟุตบอลเจ็ดคนชิงถ้วยนะครับ แล้วก็ได้รับความร่วมมือจาก ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทั้งภาครัฐและเอกชนให้การสนับสนุนในกิจกรรมครั้งนี้เป็นอย่างมากมายนะครับ กิจกรรมที่เปิดขึ้นได้วันนี้เพราะว่าเป็นการเปิดบ้าน Open House เป็นกิจกรรมที่แนะแนวให้กับลูกนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกในเขตพื้นที่บริการได้มาศึกษาและและมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้เพื่อจะต่อยอดสู่การส่งเสริมให้เขาเรียนต่อในชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งที่โรงเรียนนาด้วงวิทยาแห่งนี้นะครับเพราะนาด้วงวิทยาเป็นโรงเรียนมัธยมโรงเรียนเดียวประจำอำเภอโรงเดียวนะครับเรามี นักเรียนในเขตบริการทั้งหมด สิบสอง โรงเรียนแต่วันนี้มาร่วมกิจกรรม สิบ โรงเรียนเนื่องจากอีกทั้งสองโรงเรียนนั้นติดกิจกรรมลูกเสือเนตรนารีนะครับการเข้าค่ายพักแรม เราจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ให้ต่อเนื่องให้ทุกๆปีนะครับเพื่อเป็นการ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้เด็กได้แสดงออกทางการเรียนนอกห้องเรียนให้มากที่สุดนะครับ ไม่จำเป็นเฉพาะต้องเรียนในห้องเรียนในชั้นเรียนเราสามารถเปิดเวทีในการ เรียนรู้ได้ทุกๆที่นะครับไม่ว่าจะเป็นนอกจะเป็นในโรงเรียนนะครับวันนี้ได้รับความร่วมมือมากมายก่ายกองต้องกราบขอบพระคุณทุกภาคส่วนนะครับที่ให้เกียรติเดินทางมาร่วมกิจกรรมและให้เกียรติเดินทางมาร่วมพิธีเปิดร่วมกิจกรรมได้แสดงเวทีต่างๆวันนี้เป็นเวทีของลูกนักเรียนครับเราเปิดให้ทุกภาคส่วนเลยนะครับ ท้ายที่สุดนี้ต้องขอบคุณทางสำนักงานเขตพื้นที่ขอบคุณโรงเรียนในเขตบริการโรงเรียนมัธยมต่างๆในเครือข่ายที่มาร่วมกิจกรรมนะครับหวังว่าโอกาสหน้าจะมีกิจกรรมดีๆอย่างนี้เกิดขึ้นอีกและก็จะขอเชิญชวนทุกภาคส่วนมาร่วมกิจกรรมอย่างนี้อีกครั้งหนึ่งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับผมขออนุญาตขอบพระคุณทุกท่านอย่างสูงครับ
ได้ปั๊มผีเสื้อแล้วก็ได้ปั๊มใบไม้ค่ะ ได้ไปเต็นท์ต่อดอกไม้ด้วยค่ะ
สวัสดีค่ะ พวกหนูมาจากโรงเรียนชุมชนบ้านนาด้วง วันนี้พวกเรามาศึกษาดูงานที่อะไรคะพี่ต้นข้าว
ที่โรงเรียนนาด้วงวิทยาค่ะ
บูธที่เราชอบที่สุดคือบูธวิทยาศาสตร์นะคะ เพราะอะไรนั้น พี่ฟางเพราะอะไรคะ
บอกไหม ตอบเลย
เพราะมีวิธีการทำน้ำหอมค่ะ ให้พวกหนูได้ลองทำ แถมไม่แถมเรายังได้ดูอวัยวะข้างในของกบอีกด้วยนะคะ มีฐานหลาย ๆ อย่างให้พวกเราได้ทดลองค่ะ พี่ๆ น่ารักมาก ๆ เลย ที่นี่ก็น่าอยู่มาก ๆ เลยค่ะ อุดมสมบูรณ์มาก ๆ ขอบคุณค่ะ
พันธกิจพิชิตงาน สืบสานพันธกิจพิชิตงาน สืบสานพันธกิจพิชิตงาน สืบสานพันธกิจพิชิตงาน